สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ เปิดดวงเมือง คำทำนายโหรฟองสนาน อุบัติภัย เสียหาย เศร้าโศก ร้ายแรง โหรฟองสนานจมรจันทร์ได้เผยแพร่ข้อมูลผ่านทางฟองสนานจมรจันทร์เมื่อ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยระบุข้อความว่า แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง โหรฟองสนานจมรจันทร์เตรียมรับมือ อุบัติภัย เสียหายเศร้าโศกร้ายแรง รอบใหม่ ดังที่เคยทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เมืองจะเจอกับอุบัติเหตุหรืออุบัติภัยครั้งใหญ่ระดับที่เป็นข่าวไปทั่วโลกถึงสี่รอบ รอบแรกเกิดไปแล้วอย่างคลุมเครือแต่ลือลั่นโครมครามสนั่นเมืองและโลก น่าอับอายขายหน้าเมื่อแผ่นดินไหวที่รอยเลื่อนสกายเมียนมาเมื่อ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที แต่ตึกสตงไทยที่กำลังก่อสร้างที่กรุงเทพกลับถล่มเหมือนเปื่อย เป็นตมราบลงมาเป็นภูเขาเหล่ากา มีคนตายเฉียดร้อย ยังไม่นับที่บาดเจ็บ หลังจากนั้น ภัยพิบัตินั้นก็จางไปกับการเก็บกู้และดำเนินคดียาวเหยียด ต่อไปนี้เป็นวาระรอบสองที่เคยบอกไว้เป็นกรอบกว้างๆให้เตรียมตัวเตรียมใจกันระหว่างประมาณ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนหรือหลังประมาณ เจ็ด วันนั้น ปะทะเดือดเขมรยิงไทย ดวงเมืองถล่ม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงดาวโคจรทับซ้อนดวงเมือง ดวงเมืองประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยพิจารณาจากดวงเมืองเดิมของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ประกอบกับการโคจรของดาวสำคัญทางโหราศาสตร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถวิเคราะห์โดยรวมในเชิงระวังภัยจากประเทศเพื่อนบ้าน และแนวโน้มของความตึงเครียดหรือการปะทะทางการเมืองระหว่างประเทศ ดวงเมืองและดาวบาปเคราะห์ที่มีผลต่อศัตรูภายนอกประเทศ ดาวมฤตยูยังโคจรอยู่ในราศีเมษ ซึ่งสัมพันธ์กับภพลาภะของดวงเมือง หมายถึงผลประโยชน์ร่วมการค้าระหว่างประเทศ ดาวราหูเข้าสู่ราศีมีนในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงกลางปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า อยู่ในภพวินาศของดวงเมืองไทย เป็นจุดที่บ่งชี้เรื่องของการแอบแฝง ศัตรูที่มองไม่เห็น หรือการถูกแทงข้างหลัง จากพันธมิตรหรือประเทศรอบข้าง มีแนวโน้มว่าประเทศไทยอาจจะต้องระวังศัตรูที่ไม่เปิดเผย หรือการกระทบกระทั่งกับประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านเรื่องผลประโยชน์เช่นเขตแดน การค้า พลังงาน หรือการเคลื่อนไหวของทหารบริเวณชายแดนบางจุด ดาวอังคาร ดาวแห่งการปะทะ ความขัดแย้งสงคราม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน หกแปด ดาวอังคารโคจรสัมพันธ์กับดาวเสาร์และราหู ในลักษณะเป็นโยกเคราะห์แรง อาจจะเกิดเหตุความรุนแรงหรือสถานการณ์ที่รัฐบาลไทยต้องรับมืออย่างฉับพลันเช่น ปัญหาแรงงานข้ามชาติ การบุกรุกเขตแดน หรือความขัดแย้งเรื่องที่ดินทรัพยากรธรรมชาติกับเพื่อนบ้าน หรือประเทศเพื่อนบ้าน เหตุการณ์ระเบิดหรือความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ อาจจะลุกลามและถูกโยงกับต่างประเทศ หมอปลายสื่อจิต มนุษย์ต่างดาว มองเห็นสิ่งที่มีชีวิตนอกโลก และตีความออกมาแบบนี้ หมอปลายแพรกระซิบได้เคยไปออกรายการ YouTube ไทยรัฐทอล์ก พูดถึงคำทำนายต่างๆ ที่มองเห็นจากท่านยมในหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องของภัยธรรมชาติ ความวุ่นวายของโลก รวมไปถึงเรื่องของการเมือง และอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ เรื่องของมนุษย์ต่างดาว แต่หมอปลายได้มองเห็นในแง่มุมที่ต่างออกไปดังนี้ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบได้กล่าวถึงมนุษย์ต่างดาวหรือ ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ หรือมนุษย์ต่างดาวคือสิ่งที่จับต้องได้ เพียงแต่ต้องจูนคลื่นให้ติดถึงจะสื่อสารกันได้ หมอปลายเปรียบเทียบกับมนุษย์ต่างดาวกับพญานาค เหมือนกับคนที่จูนคลื่นพญานาคติดก็สามารถสื่อสารกับท่านได้ หมอปลายจึงมองว่ากลุ่มนี้คือสปีชีส์ของ ยู เอฟ โอ หรือชีวิตจากต่างดาว นิมิตก่อนเกิดแผ่นดินไหว หมอปลายเห็นภาพคนตัวใหญ่คล้ายกับยักษ์ ใช้เชือกคล้ายงูรัดเกาะหรือก้อนใหญ่ๆ และดึง ซึ่งเมื่อดึงแล้วข้างบนก็เคลื่อน สอดคล้องกับลักษณะภูมิศาสตร์ หรือคำทำนายหลายๆประเทศ ที่กล่าวถึงมังกรเคลื่อนตัว อาจจะคล้ายกับพญานาคในไทย ที่หากเคลื่อนตัวแล้วเกิดแผ่นดินไหวคล้ายๆกัน ความเชื่อมโยงเรื่องของภัยพิบัติธรรมชาติกับมนุษย์ต่างดาว นิมิตนี้ใกล้เคียงกับเรื่องที่มนุษย์ต่างดาวบอกว่าจะมีการปะทุของภูเขาไฟ ซึ่งในนิมิตนั้นคือภูเขาไฟใต้น้ำ ที่อยู่ในแถบอินโดนีเซียสองลูกและกำลังจะเกิดขึ้นอีก ซินแสพานุวัฒน์เตือนปลายปีระวังสิ่งนี้ให้ดี สิ่งที่ต้องระวังความวุ่นวายทางการเมืองผู้เชี่ยวชาญเตือนถึงระเบิดปืนไฟอาวุธที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนซึ่งสื่อถึงความวุ่นวายทางการเมืองที่อาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งและการเสียเลือดเนื้อ การรัฐประหารมีความเป็นไปได้ที่ทหารอาจจะเข้ามาควบคุมสถานการณ์เพื่อปกป้องประเทศหรืออาจจะเกิดเหตุการณ์เสียเลือดเสียเนื้อจากความไม่ยอมรับของฝ่ายต่างๆ ปีมะเสงกับการฉกชิง ปีมะเสงซึ่งหมายถึงการถูกหักหลังการฉกชิงผลประโยชน์อาจจะนำไปสู่การหักหลังกันเองในกลุ่มเครือญาติ การเมืองผู้เชี่ยวชาญทำนายว่านายกอุ๊งอิ๊งอาจไม่สามารถกลับมาดำรงตำแหน่งได้อีกและอาจจะต้องเดินทางออกจากประเทศเหมือนกับนายกยิ่งลักษณ์ในอดีตและแนะนำให้พรรคเพื่อไทยยอมถอยเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าเดิม การเผชิญหน้าผู้เชี่ยวชาญเตือนว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมจะเป็นช่วงที่หนักที่สุด หากยังคงดื้อดึงอาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายและการใช้กำลัง ดวงเมืองไทยประเทศไทยก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นปีเสือและมีธาตุน้ำ ตามคำทำนายของโหราศาสตร์ไทยจะต้องการเสือหรือทหารมาดูแลบ้านเมืองและมังกรหรือสถาบันกษัตริย์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้นายกอุ๊งอิ๊งและพรรคเพื่อไทยยอมเสียสละ เพื่อเห็นแก่ประชาชาติและเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต